และที่สำคัญทุกคนมันเป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่นเกมแบบแนวนี้นะ ultimate ส่วนไปเลยแบบอย่างนี้แบบ combo ถ้าอยากให้มันเท่ก็อุ้ยท่าแม่งเท่จัดเลยว่ะอิจิโกะ แล้วก็เปลี่ยนอิจิโกะมาปึ๊บปั๊บปึ๊บอ๋อโยนไอ้ลูกนั้นไว้ ulti ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเนี่ยครับท่า combo ulti อืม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  ทุกคนครับผมเลื่อนผ่านผ่านโซเชียลอ่ะแล้วเจอไอ้ใจร้าวมันเล่นละครสั้นเว้ยผมเลยแบบสนใจจัดเลยว่าจะเล่นเกมตามมันแต่ไปดูกันว่าละครสั้นที่มันเล่นเป็นไงไปดู ใจร้าวอ่ะ
อาจารย์รีบช่วยเพื่อนผมเถอะครับ ดูทรงมันจะไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นดิ
เหยียดแค่ใจเย็นดิใจเย็นดิเออ
ไอ้ผีตัวเนี้ยมันเก่งนะ งั้นมันต้องเจอนี่
มัน
น้ำมนต์ปลุกเสก
เฮ้ยดูมาถึงตรงนี้นะครับ acting นี่คือแบบเกือบได้อยู่นะนี่ดูท่าแบบทำปากจูเอ็กดูดูดู
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่นี่แน่ก็ยังคงความสาวอะ
เฮ้ยอาจารย์มันได้ผล
หนาว
<laughs> มันกลัวที่ไหน
มีสะดุ้งมีสะดุ้ง
หนูบอกแล้วไง มันไม่ใช่ผี
เงียบไปนี่มันเรื่องของผู้ใหญ่
น้ำมนต์ไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรอ งั้นมันต้องเจอนี่ข้าวสารเสก
อืม อืม
นี่แน่
กูเกลียดตอนแบบนี้แน่มากเลย อันนี้ปลอมมาก <laughs> อันนี้ อันนี้ปลอม
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง ข้าวเข้าตากูทำไงอยู่วัด
โทษโทษโทษครับพี่
เฮ้ยสะดุ้งอันนี้ดีนะอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ acting ใช้ได้
คิดไงเอาข้าวมาปราบมันจะบ้า
ไอ้เปียกเงียบๆดิ
งั้นข้าต้องเอาจริงแล้วสินะ ไอ้จุก
แต่ว่า costume เขาแต่งดีนะผมว่าแต่งใจร้าวได้แบบว่าคือถ้าคิดดูสภาพอยู่ในแบบหนังแบบภาพยนตร์แบบเล่นของเล่นอะไรแบบผมว่าใช้ได้นะแบบประมาณว่าแบบเอออาจารย์ที่แบบว่าหรือไม่ก็แบบทรงแบบเปลี่ยนจากชุดชุดนี้นะแล้วเป็นชุดแบบเด็กช่างเนี่ยได้อยู่นะใจร้าวเนี่ย
<laughs> พอดีเลย เมื่อกี้ให้ข้าวไปแล้ว ทีนี้ให้กับข้าวไปด้วย ส่งควายไปให้มันงับทีเดียว อร่อยเลย <laughs>
ไอ้เด็กนี่ ไอ้จุกแก๊ปแบบนี้ต้องเอาของอะไรออกมา มีดหมอเจ็ดป่าช้า
ไปกันใหญ่
ควักมีด
มีดแค่นั้นจะทำอะไรมันได้ บอกแล้ว มันไม่ใช่ผี แต่มันคือฮอลโล
ฮะ
ฮอลโล
ฮอลโลใน BLEACH ด้วยนะ
เฮ้ย ลุงรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ย BLEACH น่ะเหรอข้ารู้จักก่อนเองเกิดซะอีกพวกข้าน่ะแฟน
แต่เด็กนี่เล่นดีนะ
BLEACH ตัวยงเลยเว้ยรู้จักเปล่าในรับวิญญาณน่ะ
และลุงรู้ยังว่า BLEACH Soul Resonance กำลังจะมาแล้วนะ
รู้ดิ BLEACH Soul Resonance เกมแอคชั่น ทรี ดี แนว เออาร์
อ่ะ
พี จี ที่แฟน
<laughs> เฮ้ยเข้าตอนขายเข้าตอนขาย
BLEACH และข้าต้องไม่พลาดอยู่แล้วและเกมนี้น่ะจะพาเรา
คือผมดูถึงตอนนี้แหละแล้วผมก็แบบว่าเชี่ยมันมาได้ไงวะแล้วก็เลยแบบนั่งดูไปอีกนิดอ่ะ
ดีเลยนะเว้ย ถ้าข้าไม่รู้เราไม่โหลดมาเล่นน่ะก็ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าแฟน
ฟังว่าแบบดู acting เพื่อน
BLEACH หรอก
โห ลุงคือแฟน BLEACH ตัวจริงเลยว่ะ โคตรเบียวอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วไอเด็กน้อย งั้นไอ้นี่ ก็คือฮอลโลสินะ ดาบนี่คงไม่ไหวแล้วแหละ
อย่าบอกนะดาบใหญ่
บังไก เกสิกาเทนโจ มึงจะหนีไปไหน
เย้
มึงจะหนีไปไหน
เอฟเฟกต์
เกสิกาเทนโจ มา
โฆษณาทำดีนะเอาจริงก็คือผมดูมันจนถึงตอนนี้ทุกคนแล้วมันทำให้แบบว่าเออโฆษณาเขาทำดีอ่ะมันมันอาจจะเป็นเพื่อนผมด้วยนะแล้วผมก็เลยนั่งดูแล้วทีเนี้ยคือจากที่ได้ดูอ่ะผมรู้สึกว่าใจร้าวก็มาเป็นพรีเซนเตอร์เบาๆหรอแล้วแบบว่าดูจากตัวเกมนะครับผมก็คุ้นเคยกับตัว BLEACH อยู่จากเกมที่ผมเคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบ collab กันนะครับแต่เกมเนี้ยมันเหมือนจะเอาแบบเป็นเนื้อเรื่องเป็นเรื่องหลักเลยไม่ใช่แบบเป็น skin ของเกมปกติที่ผมเคยเล่นอ่ะแล้วคือภาพอ่ะมันน่าสนใจและน่าเล่นมากเลยเดี๋ยวผมจะเริ่มทำคลิปแบบว่าลองโหลดเกมนู่นเกมนี่มาเล่นให้ทุกคนดูไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าครับเอาเลยครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม BLEACH Soul Resonance แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับว่าภาพมันสวยแค่ไหนนะครับผมไป อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเลยนะครับโหลดมาแล้วลองเลยนะทุกคน สิ่งที่เรียกว่า Hollow เดิมทีเป็นวิญญาณมนุษย์ธรรมดาทุกคนสามารถอ่านเนื้อเรื่องกันไปได้นะครับผมเนี่ยแบบนี้นะครับเขาสงสัยว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของเด็กสาวอ้างว่าเป็นยมทูต ตามสไตล์ของผมข้ามไปก่อนอ่าเราเข้ามาในเกมแล้วทุกคนเดี๋ยวไปลองกันนะครับมันก็จะเป็นเกมแบบเราสามารถเดินไปได้แบบนี้เลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราลองเดินด้วยครับมันมีอะไรบ้างนะครับผม อ่าเก็บสามเม็ดก็ได้แบบเหมือนมีท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นมี monster ออกมานะฮะอันนี้สอนอยู่นะครับดูท่าไม้ตายของมันนะอิจิโกะปึ๊บปึ๊บเราสามารถที่จะกด combo ต่อได้ด้วยนะครับแบบนี้ใช่ป่ะหลบหลีกปึ๊บปึ๊บเดินได้อย่างอิสระเลยนะผมเพิ่งเคยเล่นเกมแบบแนวนี้จริงๆว่ะที่แบบว่าเดินไปแล้วแบบทำอะไรได้เยอะแบบมันมันไม่ได้ล็อกแบบตายตัวเราสามารถแบบผมอยากเดินซ้ายเดินขวา หลบเองอันนี้พูดจริงนะผมค่อนข้างตื่นเต้นเลย โอ้โอ้อ่านี่เขาสอนนะครับก็คือการ parry แบบนี้นะครับแล้วก็กดสวนกดปัดป้องแล้วปัดสวนแบบนี้นะมันจะเป็น combo อ่า ปึ๊บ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  อันนี้ก็เป็น เหมือนแบบกำลังสอนเราอยู่นะครับในสิ่งที่เราควรทำในการเล่นเกมนี้นะครับเวลามันขึ้นตัวม่วงๆเนี่ยถ้าเรากดปัดป้องได้เนี่ยแล้วเรากดสวนแบบนี้อ่ามันจะเป็น combo ของมันนะครับ ไปลองกันอีกรอบดีกว่าว่าจะเป็นไงฮะด่านต่อไปตอนนี้มันน่าจะอยู่ในช่วงที่สอนเราเรื่อยๆอยู่นะฮะอ่ามันก็มีกติกาด่านด้วยครับศัตรูที่แข็งแกร่งบางตัวจะมีแถบกลไกแรงดันวิญญาณเมื่อใช้ปัดป้องโต้กลับโจมตีด้วยแรงดันวิญญาณก็คือเวลามันตัวม่วงแบบนี้ครับเรากดปัดป้องแล้วกดสวนแค่นั้นเองน่าจะเป็นกติกาของด่านมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอเลยเราฟันมือๆไปเนี่ยครับกดสวนเลยครับพอมันตัวม่วง อ่าก็น่าจะแบบผ่านไปได้อย่างง่ายดายเลือดมีสิบเจ็ดข้อ กดปัดป้องรออย่างเดียวเลยครับแบบนี้นะครับทุกคนจะได้ผ่านเร็วๆนะฮะ ultimate สวนไปเลยแบบอย่างนี้แบบ combo ถ้าอยากให้มันเท่ก็อุ้ยท่าแม่งเท่จัดเลยว่ะอิจิโกะมีวง skill ด้วยมา วง skill โอ้โหหลบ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 ไปข้างหลัง อีกสักรอบไหมเพื่อนก่อนที่นายจะตายเลือดนายจะหมดแล้วนะอีกสัก combo ไหมกากเกินอ่ะเพื่อนเราหน่อย เออปัดเอาเฉียบปัดไม่ทันว่ะ หมูนุ่มหมูนิ่มจริงๆงูไททันกูแล้วผมก็ได้รับตัวละครมานะครับเป็นอิโนอุเอะได้มาหนึ่งตัวนะครับผมก็คือมันสามารถที่จะมีตัวละครเพิ่มเติมขึ้นได้ใน combo ที่เราจะเล่นเป็นด่านนะไม่ได้ไม่ได้เราสู้ตัวเดียวก็คือผมได้มาเพิ่มนะครับเขาให้มาอัปเกรดก่อนปะ และตอนนี้ทุกคนเห็นไหมครับมันมีช่องเพิ่มมาอีกแล้วนะครับมันให้เราเอาตัวละครลงไปอีกครับแล้วตอนนี้ผมไปเปิดเล่นๆมาได้สองตัวนะฮะก็ทำให้ทุกคนดูว่ามันเล่นได้สามตัวแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูครับ combo สามตัวมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนวันนี้พี่ก็ไม่ได้แบบมาเล่นเซียนๆอะไรให้ดูขนาดนั้นนะคือทุกคนพยายามดูภาพมันเถอะว่ามันสวยไหมอะไรอย่างนี้แล้วพิจารณากันเองว่าแบบว่ามันน่าเล่นแค่ไหนคือผมบอกเลยว่ามันสวยมาก อ่ะ อันนี้น่าเป็นแทงป่ะอุ้ยอุ้ย โอเคครับอันนี้เขาสอนอีกแล้วตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนอีโกมาปึ๊บปั๊บปึ๊บอ๋อโยนไอ้ลูกนั้นไว้ ulti ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเนี่ยครับถ้า combo ulti ไอ้ตรงนั้นขึ้นมา แบบนี้นะครับซึ่งมันเข้ากันหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าทุกคนก็ไปลอง adapt แล้วก็ใครที่ดูอนิเมะอยู่แล้วก็น่าจะเข้าใจกับผมอยู่แล้วนะครับ ปัดป้องฮะ เริ่มเสียแล้วทุกคนก็จะเป็นแบบผมฮะ เอ้ยผมเสียท่าฟรีว่ะเมื่อกี้กดซ้อนกัน อ่าแล้วก็ combo ออกมาครับเพื่อนออกมาแบบนี้ combo สวยๆแบบนี้นะมันคือการต่อ combo กันแล้วตายลงไปเลยยังไม่ทันแบบส่งตัวเมียเอ้ยตัวผู้หญิงออกมาเลยทุกคนครับโหมดเนื้อหาหลักเนี่ยมันจะมีเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับมันจะมีธรรมดานะครับแล้วก็ยากนะครับคือถ้าเราเล่นเนื้อหาหลักมันหมดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธรรมดายากเนี่ยมันยังมีโหมด Nightmare หรือการต่อสู้สุดโหดตรงนี้อีกด้วยนะครับไอ้ธรรมดากับยากเนี่ยทุกคนมันผมว่ามันน่าจะเหมือนกันนะแต่ว่าความยากความง่ายต่างกันแต่โหมด Nightmare เนี่ยเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ อ่ะทุกคนคือสิ่งสำคัญนะครับเกมเนี้ยมันมีอะไรให้เราทำเยอะนะครับซึ่งแน่นอนเราเล่นไปเรื่อยตัวละครเรามันต้องไม่ไหวเราต้องไปพัฒนามันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพัฒนาไอตัวเจ้าอิจิโกะนะครับแบบนี้นะครับนี่มันก็จะอัพขึ้นไปจากค่าพลังห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยขึ้นไปห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแบบนี้นะครับตัวละครของเรามันก็จะเก่งขึ้นซึ่งเราจะทำไงเราได้ของเหรอเราก็ต้องไปลงท้าทายไปเรื่อยๆเวทำนู่นทำนี่เพื่อให้ตัวละครเรามัน ปลดล็อกพลังแบบที่มันมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนเกมที่เปิดใหม่แบบนี้นะฮะมันต้องมีตั๋วสุ่มกาชาแจกฟรีอยู่แล้วมีแบบโปรโมชั่นอะไรมากมายนี่ฮะทุกคนคือตอนนี้ครับทุกคนถ้าทุกคนเข้ามา login สิบสี่วันเนี่ยก็จะได้พวกตั๋วกาชาอะไรเงี้ยมาสุ่มฟรีเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเติมเลยนะครับและยังมีปฏิบัติภารกิจให้เสร็จสิ้นสุ่มรับสูงสุดสามร้อยครั้งนะครับสำหรับพวกกาชานะครับเดี๋ยวเราไปลองกาชากันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะนี่มันก็จะมีตู้ของมันนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นอิจิโกะอีกร่างหนึ่งหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราต้องมาสุ่มอีกทีนะครับการันตีด้วยการันตีตามประทับจำกัด เอส เอส อาร์ ศูนย์ทับสี่สิบ สี่สิบ ครั้งเนี่ยก็การันตีแล้วนะครับน่าจะใช่นะอันนี้ก็มีการันตีแปดสิบครั้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นตู้แบบตู้ทั่วไปนะครับก็คือห้าสิบครั้งนะครับมันจะออก เอส เอส อาร์ ผมเล่นมาขำๆเนี่ยไม่ถึงวันเนี่ยได้สี่สิบสองตั๋วแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้การันตีนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันจะออกอะไรมาให้เรานะครับสี่สิบสองครั้งจะมีอะไรไหมไป และนี่คือหน้า cutscene ของการสุ่มนะฮะเดี๋ยวเราดูให้มันเต็มๆก่อนเลย ไม่มีหน้าอย่างนี้คือแบบการ์ดกระหลงโป้งใช่ไหม <laughs> อ่าแบบนี้ก็คือแบบเอ้ยเราได้อุรุรุนะก็ตัวน่าจะเป็นตัวที่เรามีอยู่แล้วมันน่าจะไปอัพดาวได้ปะไอพวกอย่างนี้ก็น่าจะเป็นกิกี้อะไรอย่างเงี้ยไปต่อครับถือว่าได้ เอส อาร์ เอส อาร์ นี่ก็การันตีแล้วป่ะเมื่อกี้ ข้ามได้นะครับแบบนี้แล้วเราได้มาเป็นรันโซเทนไกสวรรค์ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดทับห้าสิบ แล้วนะครับไปเราสามารถข้ามได้อันนี้น่าจะเป็นการ์ดเข้าไปยัดให้ตัวเรามันโหดขึ้นนะครับทุกคนแต่ว่าพวกกีกี้นี่มาทำไม อ่านี่เราได้ตัวฮะคูจิกิลูเคียนะฮะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย ถ้าเปิดตัวแบบอลังการจัดว่ะขอดูหน่อย เอส เอส อาร์ มาดาราเมะอิกุกิ ไอโรดมาว่ะอุ้ย อ๋อ แบบถ้าเราได้ตัวดีมันก็จะมีเอ่ออิจิโกะมาแบบแล้วก็มาฟันแล้วก็ เอส เอส อาร์ ระดับ เอส เอส อาร์ มานะครับ เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นตัวแรกของ ไอ ดี เราเลยนะ ออกแล้วนะ แล้วมันก็ไปรีใหม่เลยอ่ะ มันไปรีใหม่แบบหนึ่งทับแปดสิบเลยอ่ะ ก็คือเปิดได้ เอส เอส อาร์ มันล้างเลย แต่ว่าทีนี้แบบถ้าถึง สามร้อย ครั้งเนี่ย มันจะมอบตัวละครให้เราตัวหนึ่งแน่ๆเลย แต่ว่ามันอาจจะสุ่มให้เรานะ ตู้นี้ก็เป็นเบียร์คุยาเนาะ ก็มีให้สุ่มแบบหลายตู้เหมือนกันนะครับทุกคน กาชาก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะทุกคนพูดมาถึงตรงนี้นะครับ เกมนี้มันมีหลายอย่างให้เราเล่นจริงๆนะครับ เราสามารถเข้าไปเก็บทรัพยากรได้จากหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบวัสดุอะไรแบบมันมีอีกเยอะเลยนะครับ คือตรงเนี้ยทุกคนมันก็จะเป็น dungeon นะครับ ไว้เก็บทรัพยากรเวลาเราแบบต้องการทรัพยากรนะอะไรอย่างนี้ อี เอฟ พี ตัวละครท้าทาย อ่า ตรงนี้ที่เราแบบกวาดล้างเอาไปอัพตัวละครก่อนหน้านี้เนาะ แบบนี้นะครับ มันมีให้เล่นเยอะจริงๆนะครับทุกคน แล้วก็ยังมีแบบโปรดติดตามต่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือเกมมันไม่มีสิ้นสุดแน่นอน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มาลองเล่นให้ทุกคนดูว่าเกม BLEACH Soul Resonance มันน่าเล่นขนาดไหนนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าเกมนี้ปังและดังแน่นอน ผมเชื่อเหลือเกินว่ายังไงเกมนี้ก็มา คือไม่ใช่เกมไก่กาแบบมันดูดีมากๆ และมันดูมีอนาคตแบบไกลจัดๆเลยนะครับ ถ้าคุณเล่นช้านะ คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่นอน อย่าลืมดาวน์โหลดกันด้วยนะครับ ผมมั่นใจว่าเกมนี้ยังไงก็มา มาแน่นอน มาจัดๆสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจผมเยอะๆนะครับ และแน่นอนผมจะเป็นหนึ่งคนที่เล่นเกมนี้แน่นอน เจอกันนะครับทุกคน
これからは私が天に立つ。